ตรงนู้นเลยค่ะน้องกัน
มา ชวนน้องกันมาขายแป้งเนี่ย ทำไม
ยิ้ม
ตัวอะไร
ยิ้ม
ตาแดง
เดี๋ยวยืนนี่ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวสะกิดไป
นอนนอน ไว้
นะคะ
ไม่ดีดูเป็นซังกุงชอบ ซังกุงสูงสุด
ไม่มีกี่นาทีไม่มีที่สดถ่ายก่อนได้เลยถ่ายก่อนได้เลยจ้า
ขอสองชิ้นไม่มีกี่นาที
ไม่มีกี่นาทีเลยกัน
เทป
ในการอัดเทป
จ้า
จับแคบเหมือนเดิมนะ จ้า
หนึ่งสอง
จ้า
แอคหนึ่งแอคสอง
จับแคบสินค้าให้หนูก่อนนะจับสินค้าเสร็จแล้วก็มารับพี่แม่เมาส์
ชอบเสียง มากเลยอ่ะ
แล้วค่อยเปิดตัวน้องกัน
รัว
ค่ะ
เป็นช่างภาพสื่อมวลชน
ใช่
โอ้ภาพหลุด
การมาโอ้โห
แรงได้ป่ะ
เริ่มแล้วเราเริ่มกันแล้ว
แรงได้ไหม
เอาไปปล่อยในเฟซบุ๊กเนาะโดน delete ทิ้งเลย
ว้าย
กันกับยาย
พร้อมค่ะ 3 2 คิวค่ะขายของก่อน
เดี๋ยวพี่ขายของแป๊บนึงเนาะ
อย่าเพิ่งกรี๊ดนะเดี๋ยวขายของจบแล้วไม่กรี๊ดพอขายของจบก็จะแนะนำว่าพบกับกันนะคะกรี๊ดเลย
แป้ง Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York
4 3
อันดับหนึ่งของโลก
2
ช่วงนี้ฉันกรี๊ดอยู่คนเดียวนะคะ
ค่ะ
อยากจะกรี๊ดอยากจะบอกว่าคุณพี่ใช้แล้วแป้งขายดีอันดับหนึ่งจาก
อ๋อเหรอ
Maybelline Clear Smooth All in One นี่มันเลิศมากจริงๆ คุณผู้ชมคุณน้องดอยคะ
ใช่ค่ะ
สามารถแก้ปัญหาหน้าใบหน้าของพี่ซึ่งแบบปัญหาเยอะมาก
เนาะ
แก้ได้จริงๆตลับเดียวเลิศที่สุด
อ่ะนะแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่ามันดีจริงๆคุณพี่เพราะว่าตลับเดียวก็ครบแล้วก็คุ้มทุกอย่างเลย
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นมันโดนใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณทุกคนคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ไปทดลองใช้กันได้
ใช่แล้วเพราะว่าอู้ตายแล้วคุณสมบัติเขาเพียบจริงๆนะคะทั้งปกปิดริ้วรอย
ใช่ค่ะ
ให้ความกระจ่างใสเรียบเนียนกันแดดควบคุมความมันกันน้ำและกันเหงื่อนะคะ
โอ้
ติดทนทานและบางเบา
เลิศมาก
เรียกว่าตบแป๊บเดียวหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่จะมามองกันแบบว่าให้ครึกให้ครึก
ใช่แล้ว
ต้องขอทดสอบประสิทธิภาพของแป้งเพราะวันนี้เรามีหนุ่มน้อยมานั่งกับเราตรงนี้
ใครคะ
ต้องขอดูว่าเขาจะปลาบปลื้มกับใบหน้าที่เรียบเนียนของดิฉันหรือเปล่านะคะขอต้อนรับค่ะน้องกันนภัส
เป็นยังไงคะ
โอ้โห
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนกันก็ยังหล่อเหมือน
ค่ะ ก็ยังหล่อขึ้นแล้วหล่อขึ้นด้วย
หล่อขึ้นด้วย
หล่อขึ้นด้วยนะคะ ต้องมาถามน้องซะหน่อยตอนนี้ผลงานที่แบบว่า โอ้โห
เปรียงปังมาก
ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ตอนนี้ปาเข้าไปกี่รอบแล้วคะน้องคะ
ตอนนี้เพิ่มรอบเป็น 97 รอบครับ
97 รอบ
97 รอบ
ใช่ครับ
เล่นเป็นคุณเปรมมา 97 รอบแล้วอะคะกัน
ตอนนี้เล่นไป 80 รอบแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ใช่ตอนนี้มาที่ 80 รอบก่อนแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็น
ใช่ 80 รอบ
97 รอบ
ใช่เพิ่มเป็น 97 รอบครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ก็
มีคนดูเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ไปไหน
ดีมากๆครับ แล้วก็หลายคนพูดต่อกันว่าเรื่องนี้ให้อะไรกับการที่ได้เข้าไปดูมากกว่าความบันเทิงนะครับผมก็คือเรื่องของคุณค่าต่างๆที่
ค่ะ เออ อืม
ผ่านมาของความเป็นไทยต่างๆ
ค่ะ
ถึงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วย
อืม
ค่ะกระแสตอบรับดีแบบนี้เราหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแล้วก็ จะบอกว่าดีใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสขึ้นไปเล่นละครเวทีนะครับเรื่องนี้เพราะว่าดีใจมากๆกับ การได้ถ่ายทอดวรรณกรรมดีอย่างที่คนไทยได้ดู
นะคะ
พูดถึงเรื่องมัดหมี่น้องมัดหมี่
ฮะ
ก็ต้องเล่นอยู่ๆแบบพี่ดอยก็แหมตีเข้าแสกกลางเลยนะคะ
ไม่รู้มัน
ครับ
น้องก็ต้องอ้อมๆหน่อยต้องอ้อมๆนิดนึงให้เขาแบบไม่ให้เขารู้ตัว
อ๋อยังไงคะพี่แมว ยังไงดีคะ
ก็ตอนนี้ก็เล่นไปประมาณ 80 กว่ารอบก็เจอน้องมัดหมี่ไปประมาณ
อ่า
80 ครั้ง
80 กว่าวันแล้วอะนะคะ
โอ
ครับ
ความสัม้พันธ์เป็นยังไงบ้างอะคะ
ตั้งแต่วันที่1จนแบบมาจน80 วันไหนจะซ้อมอีก
เพราะว่าพี่ได้ ค่ะพี่ได้มีกระแสข่าวออกมา
ครับถ้าถามความสัมพันธ์ของ คุณเปรมแม่พลอยก็คงจะเป็นสามีภรรยากัน
ค่ะ
แต่ว่า
คุณเปรมกับแม่พลอย
อันนั้นพี่รู้อันนั้นพี่
อ่า
ครับ
รู้
แล้วน้องกันกับมัดหมี่ล่ะคะ
เป็นเพื่อนครับ
เป็นเพื่อนเหรอคะ
ใช่ครับเพื่อนร่วมงานครับ
อืม
เหรอเห็นเขาเมาส์กันแบบว่าเล่นกันแล้วเคมีมันตรงกันมัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ช่างไปได้ดิบได้ดีเพราะเราก็ไปดูมาแล้วมันก็ดีจริงๆมันมีอินออกมาข้างนอกบ้างไหม
เออ
อินครับ
อ๋อ
อินเลยเหรอคะเป็นยังไงคะเล่าค่ะต้องขยายค่ะ
คือ
หนูเข้าใจ
ค่ะ
การเข้าใจตรงกับพี่ไหมว่าอินออกมาข้างนอกคืออะไร
คือพี่ก็คาดว่าศิลปินจะตอบว่าไม่มีอะไร พอน้องกันตอบว่าอินครับ
จบ
อยากรู้เลยค่ะ
จบเลย
อยากรู้เลย
ถามว่าอินไหมก็มีนะครับเพราะว่าคือรู้สึกว่าคือเวลาที่เรามองแม่พลอยเนี่ย
เออ
เราต้องมองว่าบางทีคุณเปรมเนี่ยรักแม่พลอยมุมไหน
อืม อ๋อ
แม่พลอยวันนี้แม่พลอยน่ารักมุมนี้นะอะไรอย่างงี้วันนี้แม่พลอยน่ารักตรงใบหูนะ
อ๋อ เออ80 กว่ารอบไงเธอเขา
ใช่
ต้องไล่ไปทีละจุด
ต้องหาอะไร
หาไปเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ถูกต้อง อวัยวะนี่มองเกิน32ไปแล้วอาจารย์
เนี่ย ยังไม่เข้าประเด็นอินเลยอ่ะ
อินครับ
อ่า คือเขาต้องมองก็มองว่าเออน่ารักมองหาความน่ารักอะไรตลอดเวลา
แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ
ก็
จะมีการพัฒนาไหมคะ
พัฒนาเหรอครับ
ค่ะ
ก็การเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่บังอาจจะไปเอื้อมคว้าดาว
โอ้ยดาวมัดหมี่ดาวมัดหมี่
มัดหมี่มัดหมี่ไม่เอาใช่ป่ะงั้นพี่ขอชงมัดหมี่ให้
รอเล่น ได้ได้ได้
โอเคนะมัดหมี่นะ
อุ้ยอุ้ยน้องบอกว่าอุ้ยนี่มัดหมี่เหรอทางนู้นมัดตาสา ไม่เป็นไรอุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วขอบคุณมาก
น้องกันขอบคุณมากโ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ น่ารักแล้วก็แบบว่า
ห น่ารักเห็นไหม
แล้วก็บริการดีแล้วก็
โอเคเรา ข้ามประเด็นอินไปแล้วไม่ถาม
ครับผม
เราพูดกันถึงเรื่องบทเพลงดีกว่าน้องกันเนี่ยจะมีเพลงโซโล่
ดีครับ อ่า
ในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะเล่าให้ฟังสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงที่ได้ร้องในเพลงนี้ในเรื่องนี้
ครับ เป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับในเมโลดี้
ค่ะ
ขอกันบน
ต่างๆของเพลงนี้นะครับกับ
ค่ะ
เวทีกับ
คืนคงไม่ดีนะครับผมก็มีทั้ง2
ใช่
มัดหมี่คีร้องเพลงเมื่อกี้
เวอร์ชันด้วยกันนะครับใครที่ไปดู
ค่ะ
นางอาเจ
ละครเวทีเนี่ย
ปล่อยมาเลย
ก็จะได้ฟังเวอร์ชันที่ค่อนข้างจะอลังการนะเพราะว่าด้วยความยิ่งใหญ่ของดนตรีที่บรรเลงโดยวงออร์เคสตราแล้วนะครับผมก็จะ
อ่าฮะ
ใช่
มีความ ก็จะชัดเจนในความเป็นภาษาที่บอกกล่าวถึงความรู้สึกต่างๆที่รู้สึกผิดกับแม่พลอยนะครับก็จะเข้าใจว่า
เรียกว่าแทบจะมีความรู้สึกทุกคำเพลงทุกคำของเพลงเลย
ใช่ครับ เป็นความรู้สึกที่ขอโทษแม่พลอยเวลาที่รู้สึกผิดว่าไปมีลูกมาก่อนแต่งงานกับแม่พลอย
ลงเลย
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วกับอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ลงเลย
ครับ
คือเป็นแบบ
ป๊อปเวอร์ชันครับ
เป็นป๊อปใช่ไหม
ป๊อปเวอร์ชัน
จะมีความเป็น
มาเลยค่ะป๊อปเปอร์
R&B มากขึ้น
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
นะครับในเรื่องของดนตรีต่างๆหรือว่าการ
จ้ะ
improvise ต่างๆแล้วก็ MV ก็จะมีความเป็นตัวกันกับมัดหมี่ละอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ตอนนี้ก็หาฟังกันได้แล้วด้วยนะคะ
เนาะอ่ะมาเรามาพูดถึงอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเต้นบ้างดีกว่า
ลงค่ะ
บนเวทีนี้
อ่า
บนเวทีคุณ
เลย โอ้ยสับ
ครับ
เปรม
ขานะอู้ตายตายแล้ว
สับขา
เป็นยังไงบ้างคุณเปรม
อ้าวน้องเขาเต้นแบบโอ้โหขานี่แบบ
มาเลย
เนา
สนุกดี
ใช้ได้เลยน
ค่ะ
ครับ
ะเป็นยัง
ะ
ครับ
ไงบ้าง
มี
สนุก
ไปฝึก
ภาพไหมนี่นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นการเต้นอะไรยังไงนะคะน้องกัน
คือจะบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นการที่รับ วัฒนธรรมตะวันตกเข้ามานะครับผมคุณ
ค่ะ
นี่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 
เปรมเนี่ย จะเป็นคนสังสรรค์กับเพื่อนๆครับแล้วก็จะนำท่าเต้นต่างๆก็จะมีการนำท่าเต้นของชาวตะวันตกเข้ามาด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอันนี้ท่าอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าท่า เดี๋ยวจะมีท่า
มันมากอ่ะ
หนึ่งเขาเรียกว่าท่าชาลสตัน
มาดูสับขาโอ้โหโอ้โห
อุ้ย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 
นะครับเพิ่งเคยดูเหมือนกันครับ
อ่า
เออเขาไม่ค่อยได้ไม่เห็นตัวเองไงเวลาเล่นนะคะ
ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นตัวเองนะจ๊ะ
ตลกดีทีเดียว
มีตอนที่ฝึกซ้อมนี่แบบว่าอุ้ยยากเย็นลำบากแสนเข็ญไหมคะ
อ่ะ ยากมายากมา
ยากครับ
เหรอ
กว่าจะสับขาแบบเมื่อกี้ได้นะ
เออ
แต่หน้าพริมยิ้มมากเลยนะดูมีความสุขในการเต้นมากเลยนะ
เออ
อ๋อเวลาที่เต้นเนี่ยฮะคือเราเป็นคนสังสรรค์ในบทของคุณเปรมเนี่ยจะเป็น
เอ อ
คนสังสรรค์กับเพื่อนๆนะ
อ๋อ
ต้องอยู่ใน
ครับผม
กว่า
บทบาทอยู่ใน
ใช่
กว่าจะซ้อมได้มันยาก
บทบาท
ครับผม
เย็นใช่ไหม
ว่ามันคือความสบายๆของคุณเปรมที่จะออกมาเต้นอะไรแบบนี้
อุ้ยพริ้วมากพร้อมมากนะจ๊ะ
เอ อนะคะ
อ่ะมาต่อ
สนใจไปเรียนลีลาศต่อไหมคะเอาดีทางด้านนี้ไปเลย
ก็สนใจอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าหาคู่ที่เหมาะอยู่ตอนนี้
เออ นะคะหมัดหมีค่ะหมัดหมีค่ะแนะนำ
จริงฮะ
มาตาจังเลยมาตาจังเลย
ค่ะ ได้เลย
สอนไปครับ
เอาสองไปเลยก็ได้
นะคะ
นะจ๊ะ
ถามนิดนึงค่ะน้องกันคะเล่นละครเรื่องนี้สี่แผ่นดิน
อ่ะมา
The Musical เนี่ยสำหรับตัวน้องกันเองเนี่ยได้อะไรจากละครเรื่องนี้
ครับ
ภาพรวมได้ไหม
บ้างคะ
ได้เยอะมากครับในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆนะครับ
ภาพรวมมาค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันพัฒนามากขึ้นเรื่องของการร้องเพลงนะครับที่ต้องใช้พลังมากกว่าปกติแล้วก็
เจาะทีเลย
ค่ะ
การแสดงที่ ต้องใช้พลังมากกว่าละครทีวีทั่วไป
อันนี้เรื่องแรกของน้องกันด้วย
ใช่
โอ้เรื่องแรกเลยครับ
ละครเวทีเนาะ
ยากมากโดนดุโดนอะไรหลายอย่างมากกว่าจะมีวันนี้ได้นะครับของทุกคนครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งคือ บอกว่าความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวนี่เป็นสิ่งดีมากครับที่ ในสี่แผ่นดินเนี่ยจะบ่งบอกดีว่าทุกแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหนก็ตามนะครับผม
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงรักประชาชนของพระองค์ทุกแผ่นดินเลย
ลงเลย
งั้นพี่ถามต่อเลยว่าภาพจำของน้องกัน
ครับ
สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคืออะไรคะ
ก็คือจริงๆแล้วกันไม่มีโอกาสได้เคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะครับแต่ว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
คงจะเป็นในข่าวต่างๆที่ได้เห็นพระราช
พระราชกรณียกิจ
กรณียกิจต่างๆของท่านที่ทำให้กับคนไทย
ค่ะ
นะคะก็เป็นภาพที่ติดตา
ใช่ทุกภาพเลย
นะคะ นะคะ
แล้วหน้าพระราชินีล่ะคะมีภาพจำอะไรของท่านไหมคะ
มีได้มีวันหนึ่งที่ได้เ
เพราะเรา
ครับ
ล่นต่อหน้าพระพักตร์
ต่อหน้าพระพักตร์
พักเป็นยังไงบ้าง
ด้วยแสดงต่อหน้าพระพักตร์
โอ้ภูมิใจมากครับคือ
อ่าฮะวันนั้นมีอาการเกร็งหรือว่าอะไรที่มันแบบเป็น
ที่สุด
ไม่เหมือนปกติทุกวันไหม
ในชีวิต
หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเกรง
ที่สุดในชีวิตเลยครับตั้งแต่ คือก่อนจะเล่นครับ
ค่ะ
ก่อนจะเล่นคือเราตื่นเต้นมากตั้งแต่
อ๋อ
เออ
เข้าไปที่รัชดาลัยนะครับผมแล้วก็ไปทำการวอร์มเสียงต่างๆเพื่อที่จะทำการแสดงนะครับผมตื่นเต้นมากแล้วก็ทุกคนตื่นเต้นหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วก็กลัวเหมือนกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่
เออ
พอเป็นตัวละครปุ๊บก็เต็มที่ครับแล้วก็จะบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสถวายงานต่อพระองค์ท่านนะครับได้
ค่ะ อืม
แล้วก็วินาทีที่ได้มีโอกาส ส่งเสด็จท่านเนี่ยโอ้โหแบบน้ำตาคลอมากภูมิใจครับ
ค่ะ ภูมิใจเนอะมันภูมิใจ
ภูมิใจมากๆจริงๆที่
อ่ะ เออ
วันหนึ่งเราได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
ใช
ใช่เราก็ได้เล่นเราได้
่ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสแบบนี้เนาะพี่อิจฉามากอ่ะเออนะคะ
ด้วย นี่ไง น้องน่ารักที่สุดเลยนะจ๊ะอ่ะมาเรามาพูดถึงข่าวดีของสี่แผ่นดินอย่างที่น้องการได้บอกกันด้วย
ก็ฝากกันไว้นะคะสี่แผ่นดิน
ใช่ค่ะ
The Musical นะคะเปิดบัตรรอบใหม่ค่ะ
โอเคค่ะ
เฉพาะวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ร่วมสัมผัสความประทับใจกันได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 18 มีนาคมนี้นะคะ จองบัตรกันได้แล้วค่ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถซื้อบัตรได้กับโครงการ SCB Student Ticket นะคะ ในราคาพิเศษที่อิจฉาหนูมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหนูมีสิทธิพิเศษอย่างนี้แล้วรีบโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์
อืม
02 642 2400ถึง 5 นะค
ลงค่ะ
นะคะ
ะ
อ่ะมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับน้องการกันต่อนะคะแล้วกลับมาค่ะ
ได้เลย ค่ะ
ค่ะ
ได้เที่ยว
941
เสียงหมดแล้วนะครับตอนนี้
แมวอะไรเนี่ย เหมือนโดนบีบีกันลุมยิง
เดี๋ยวปฏิบัติคัดวีให้นะคะ
เร็วมากชัตเตอร์เร็วมากอ่ะ
ค่ะ
ที่